เสนาหอยชัดเจน ไม่คิดแต่งน้องเค้กส้ม แต่ให้สัญญาสุดซึ้งข้อนี้ เสนาหอยเปิดใจเรื่องความรักกับน้องเค้กส้ม ผู้หญิงที่ทำให้ตัวเองเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น แต่ถึงอย่างนั้นก็เปิดเผยชัดเจนว่ายังไงก็ไม่แต่งงาน แต่สัญญาว่าจะดูแลตลอดชีวิต ด้านเค้กส้มก็มีความคิดเดียวกัน ไม่ซีเรียสเรื่องแต่ง ขอแค่อยู่ด้วยกันและมีความสุขก็พอแล้วเสนาหอยเปิดเผยว่าคุยกับน้องส้มไว้ว่าเราอยากอยู่แบบรักกันทุกวัน ไม่อยากให้อะไรมาบังคับว่าเราต้องอยู่ด้วยกัน เราคุยตั้งแต่เริ่มเลยก็คือ สิ่งหนึ่งที่เราไม่ทำก็คือ ไม่แต่งงาน เขาก็คิดเหมือนกัน บอกว่าอยากอยู่กับพี่ตลอดไปเรื่อยๆ แต่ผมให้เขาได้ทุกอย่าง ยังไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น ผมบอกเขาว่าผมจะดูแลเขาไปตลอดชีวิต ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่เพราะเขาทำอะไรดีๆให้ผมเยอะแยะ ทำให้ผมเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง ความคิดไม่แต่งงานไม่ได้กลัวกระแสสังคม เพราะมันขึ้นอยู่กับเราสองคนมากกว่า แม่น้องส้มก็บอกว่าดูแลพี่หอยดีๆ อย่าทิ้งเขานะ มีครั้งหนึ่งที่โดนจับได้ว่าคุยกับคนอื่น เราคิดว่ายังไงต้องเลิกแน่ แต่เขากลับมากอดและบอกว่าหนูรักพี่นะ หลังจากวันนั้นเลยคิดว่ามีผู้หญิงแบบนี้ด้วยหรอ เราอยากดูแลเขาจังเลย และหยุดทุกอย่าง ความรักมันอยู่ที่จังหวะเวลาว่าใช่หรือเปล่า ซึ่งตอนนี้คือใช่ ด้านน้องเค้กส้มเปิดเผยว่า เรื่องการแต่งงานเราคุยกันแล้วว่า เราไม่ได้คิดถึงตรงนั้น เราอยากอยู่ด้วยกันและมีความสุขมากกว่า เราแฮปปี้ที่อยู่กับเขาก็พอแล้ว ที่บ้านก็ไม่ได้ซีเรียส ไม่ได้กดดันว่าต้องแต่ง เพราะเราคุยกันแล้ว พี่หอยเขาพูดตลอดว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาก็จะอยู่ข้างๆเราตลอดแบบนี้ พี่หอยยังเหมือนเดิมเสมอ ยังไม่เปลี่ยนแปลงไป ส่วนเรื่องเจ้าชู้ แรกๆก็เริ่มคุยกัน ก็มีบ้างที่เราคิดว่าเขาอาจจะมีคนอื่นที่คุยอยู่ แต่หลังจากที่เราชัดเจนกัน แล้วก็ไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมาอีกเลย เคยจับได้ครั้งหนึ่งตั้งแต่แรกๆ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว พี่หอยเป็นคนน่ารัก เทคแคร์ดี ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com